สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ยนะครับน้ำหยดที่บริเวณคอ ก๊อกน้ำข้อต่อสำหรับก๊อกน้ำแบบนี้นะครับก็เป็นก๊อกน้ำที่ใช้งานมานานแล้วนะครับแล้วก็เริ่มสึกหรอโดยที่มีน้ำ หยดอยู่ตลอดเวลาก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาแก้ไขวิธีการให้น้ำไม่หยดกัน ก่อนที่จะถอดก๊อกน้ำนะครับเราก็ไปปิดวาล์วก๊อกน้ำเพื่อป้องกันน้ำไหลหลังจากที่เราถอดก๊อกน้ำนะครับ เมื่อเราปิดวาล์วก๊อกน้ำเรียบร้อยเราก็ หมุนเกลียว ก๊อกน้ำ ออกมานะครับเพื่อทำการแก้ไข ก๊อกน้ำนะครับที่เราถอดออกมานี้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อาจจะตรงนี้นะครับ ที่เทปพันเกลียวพันไว้อาจจะเริ่มสึก เราจะแก้ไขโดยการใช้นี่ครับ ถุงพลาสติก นะครับถุงหิ้วเรานั่นเอง หลังจากนั้นนะครับเรานำถุงพลาสติกนะครับที่เราตัดเป็นเส้นไว้แบบนี้ นะครับ มาพันม้วน กับ เกลียวก๊อกน้ำ นะครับ พันเกลียวเสร็จเรียบร้อยนะครับได้ถุงพลาสติกเข้าเป็นเกลียวแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะนำเข้าไปใส่ที่ก๊อกน้ำเพื่อป้องกันการรั่วไหล นำก๊อกน้ำเข้ามาสวมที่ คอท่อนะครับเพื่อต่อก๊อกน้ำ เปิดวาล์วก๊อกน้ำเรียบร้อยนะครับเรามาดูครับ นี่นะครับบริเวณตรงนี้ที่เราใส่ ถุงพลาสติกไป นะครับ เพื่อรัดแน่นกับก๊อก แล้วก็ท่อนะครับก็ทำให้น้ำนะครับ ไม่หยดแล้วนะครับนี่นะครับแบบนี้ เรียบร้อยครับก็นี่ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับที่ช่วยแก้ไขปัญหาของ น้ำหยดของก๊อกน้ำก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ